สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้า นี่จ้า ที่ลูกๆ อันที่จะกินของลูกๆค่ะ ปิดโรงเรียนค่ะ ปิดเทอมจ้า นี่ค่ะ จะสิมีที่รัตนาทำละจ้า รัตนาทำให้ลูกจ้า นี่จ้า คัพเค้ก อันนี้เขาเรียกอะไร
Kladdkaka.
Kladdkaka. Kladdkaka. Jordgubbar. Grädde. Grädde. แล้วก็ซิป แล้วก็มีซับ มีโคลาจ้า ให้ลูกๆกินจ้า รอคุณป้าป๋าจะมานะคะ รอพ่อค่ะ พ่อก็จะมากินด้วยค่ะ สักพักรัตนากะสิทำกาแฟ ทำอะไรไว้ ทำกาแฟจ้า เออ เออ น่ากินไหมคะลูก Jordgubbar ลูกใหญ่เลย น่ากินจังเลยเนาะ เออ จ้า สกาค่ะ สกาค่ะ จ้า โอ้ โอเค เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวค่อยกิน รอป๋านะ เดี๋ยวแม่จะลิ้มป๋าถึงไหนแล้วนะคะ เนี่ย คนสวย คนสวยเอ็นละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ลูกๆกับมากะเล่นเกมนิดหน่อย แล้วก็มึงโทรทัศน์ ลูกชายกับมึงโทรทัศน์จ้ะ เล่นเกม มึงโทรทัศน์จ้า ลูกสาว จ้า ฟังของการลูกอย่ากดมากนะคะ เดี๋ยวป๋ามาก็ได้กินลูก เดี๋ยวแม่จะเอา grädde นี่คือเข้าตู้เย็นก่อนเนาะลูกเนาะ พ่อมาค่อยเอาออกมา น่ากินบ่จ้า เนี่ยจ้ะ ทำเองจ้า ทำให้ลูกเองจ้า เอ็น เอ็นลูก เออ กิน เดี๋ยวสักพักค่อยจะรอกระมอสสักพัก ค่ะ อ๋อ สุกดเหรอลูก สุกด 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 เพิ่นสิหยิบเลือกว่าเอาลูกใดดี ลูกผู้สาว เออ ลูกใหญ่เลยใช่ไหมลูก สตูลละ สตูลละ ลูกชายจ้ะ ลูกชายรัตนา ลูกสาวก็กินชิปรอป้าป๋าค่ะ รอป้าป๋าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana คนสกลเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ